นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสนครนายกพรรคประชาธิปัตย์แสดงความเห็นกรณีข้อถกเถียงเรื่องข้าวเก่าสิบปีค้างโกดังในโครงการรับจำนำข้าวที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะนำเข้าสู่ระบบการค้าข้าวส่งออกฝากถึงนายภูมิธรรมรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ช่วยไปตามนางสาวยิ่งลักษณ์มาดำเนินการตามคำพิพากษาศาล
ผมไม่ได้ส่งเรื่องให้เฉพาะคุณภูมิธรรมผมจะส่งให้นายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นตำแหน่งหน้าที่คือเป็นประธานกรรมการธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องการยึดทรัพย์อยู่ในกฎหมายว่าด้วยเรื่องของปปงเป็นคณะกรรมการธุรกรรมถ้าจะมอบหมายใครเป็นประธานก็แล้วแต่ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณเศรษฐาต้องไปดำเนินการต่อด้วยในการยึดทรัพย์คุณยิ่งลักษณ์ตามคำพิพากษานี้เป็นคดีอาญา ส่วนที่มีข่าวแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงว่าศาลปกครองได้ยกคำร้อง ศาลปกครองกลางได้ยกคำร้องที่คุณยิ่งลักษณ์ที่ฟ้องว่าไปเรียกเก็บเงินเขาสามหมื่นกว่าล้าน จากค่าเสียหายเรื่องข้าวเนี่ย คนละเรื่องกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของคดีการปกครองแต่ที่ผมพูดนี่คือคดีฟอกเงินความผิดเข้ามูลฐานความผิดฟอกเงินตามคำพิพากษานี้ คดีอย่างเงี้ยผมเคยทำแล้วเรื่องของด่าน ศาลปกครองกลางปกครองสูงสุดตัดสินต้องชดใช้หนี้ชดใช้เงินให้กับบริษัทเอกชนห้าบริษัทสุดท้ายเราใช้ฐานปรากฏว่าได้ได้เช็คข้อมูลไปแล้วมีการทุจริตเกิดขึ้นตั้งแต่เจ้าหน้าที่กับบริษัทจึงใช้กฎหมายฟอกเงิน ไปริบอายัดทรัพย์ทั้งหมด กลับคืนมาเป็นของรัฐ เก้าพัน กว่าล้าน เก้าพัน ล้านบาทที่มีความพิพากษาเพราะนั้นคนละเรื่องกันถึงกับถึงถึงอธิบายให้ให้สังคมรับทราบว่าวันนี้ต้องไปยึดทรัพย์คุณยิ่งลักษณ์กลับมาโดยคุณภูมิธรรม คุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พาณิชย์และก็ควบคุมอยู่หลายหน่วยงานด้วยเพราะฉะนั้นคุณต้องทำหน้าที่ของคุณให้ดี รวมทั้งไปปรึกษากับท่านนายกเศรษฐาให้ดีนะครับ เรื่องนี้หลังจากผมยื่นเรื่องไปแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่ทำอะไรความผิดหนึ่งห้าเจ็ดจะตามตัวท่านไปตลอดชีวิตเลย